สวัสดีค่ะทุกคนก็ ห่างหายไปนานเลยนะ ก็ วันนี้จะลงเข็มนะคะ ก่อนจะลงเข็มก็ มา เอาใบหน้าที่ ก่อนจะลงยาชามาให้ดูนะว่า ตอนนี้แบบ ถึงขนาดไหน ตอนนี้เราก็แบบ เอาหน้าไปส่องกับแสงอาทิตย์เลยนะทุกคน จะได้เห็นกันชัดๆ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ลึกๆก็ ยอมรับว่าห่างหายไปนานก็ นะ ความตื้นความอะไรมันก็ หายไปอีกแล้ว <laughs> คืออยากบอกว่าเป็นสิวหนักมาก ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้น อันนี้ก็คือแปะแปะสิวไว้นะคะ พวกสิวอักเสบแปะไว้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะลงเข็ม เราจะไม่ไปรบกวนในส่วนสิวอักเสบตรงนี้ อันนี้ก็เหลือแต่รอย ก็ สิวยุบลงก็เลยวันนี้จะลงเข็มนะคะ คือเหนื่อยกับการรักษาสิวมาก อายุสามสิบกว่าแล้วสิวก็ยังขึ้นอยู่แล้ว ก็น่าอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะไปลงยาชาก่อนนะ ลงยาชาแล้วเดี๋ยวมาลงเข็มกันเนาะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ใช้อ่า ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะว่ามัน work ไหม เราซื้อมาเป็นเซตเลยนะ เป็นแบบอ่า ตัวตัวนี้เป็นแต้มก่อนก่อนล้างหน้านะ พอแต้มเสร็จประมาณสองนาที เราก็อ่าอันนี้แบบ cleansing ล้างหน้าออก แล้วก็เป็นแบบ moisturizer ที่ผสมกันแดด ก็สี่วันใช้ไป แต่ก็เราก็ตอนนี้ยังโอเคอยู่ประทับใจ เพราะว่า สิวไม่ขึ้นเพิ่ม แต่ก็ลองดูต่อไป เพิ่งซื้อใช่ ก็อย่าไปทายาชาก่อนนะ ก็หน้าก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ทุกคนลองเปรียบเทียบแต่ขาอ่าหน้าผากเนี่ยก็แบบไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ เนี่ย ทุกคนลองเปรียบเทียบดูเนาะ แต่ก็ยังคงจะลงเข็มอย่างนี้แหละ เพราะว่า เราอยู่ต่างประเทศด้วย เราไม่ไม่รู้จักคลินิกรักษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างแพงนะ ได้ข่าวมาแบบ หลายหมื่นมาก แล้วก็แบบโอเค home set ของเราอย่างนี้แหละ ไปค่ะ มาแปะยาชาเสร็จแล้วทุกคน ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ กลับมาลงเข็มกัน เราก็จะนวดล้างมือให้สะอาดนะ ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ นวดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาทิชชู่อะซับความมันของยาชาออกนะ ลืมไปเราจะไม่ได้เช็ดออก เราจะเป็นการนวด นวดถ้าเขาซึมเข้าไป ส่วนตัวหน้าผากไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เราก็จะ ลงแค่ เบาๆบางๆนะ เราตั้งไปที่ประมาณประมาณสองมิล เพราะว่าตรงนี้เป็นเนื้อกระดูกเจ็บมาก บริเวณนี้ KooKKai ลงยาชาบางมากนะ เพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะไม่ลงด้วยซ้ำนะหน้าผาก แต่ก็พอมันเห็นแล้วมันก็แบบเออนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีริ้วรอยแล้วนะคะ ตรงหน้าผาก เราก็ลงให้มันกระตุ้นคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนกลับไทยรอบเนี้ย KooKKai อยากทำพิโคอะ อยากลองอะ ถ้ามีโอกาสได้ทำนะ เดี๋ยวจะแบบ อาจจะขอเขาถ่ายคลิปมาให้ดูนะ แต่ยังไม่มีแผนจะกลับไทยเลย แต่คิดว่าถ้ากลับอะอยากทำ อืม เป็นไง เป็นยังไงบ้างทุกคน มีใครแบบว่า ลงเข็มเหมือนของ KooKKai บ้างไหม เป็นไงบ้าง เห็นบางคนก็แบบ มาเม้นนะว่าแบบเออดีขึ้นผิวแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดีใจด้วยนะ ขอให้หลุมสิวหายไวๆนะ บางคนก็บอกว่าหยุดไปนานๆ หน้าก็กลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบก็จริงนะ มันไม่ได้เหมือนเดิมมาก แต่แบบว่าเรารู้สึกว่า ความกว้างความกระชับอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยอย่างรอบเนี้ย อุ๊ย แขนมันสั่น รอบเนี้ยหยุดไปกับสี่เดือน เรารู้สึกว่า สิวมันกว้างขึ้น แต่ช่วงไหนที่ทำ ติดต่อแบบทุกสองอาทิตย์ทุกสองอาทิตย์ รู้สึกว่าหน้าดี หน้าดีขึ้นแบบ เออ พอละเจ็บ เอาตรงไหนดีล่ะ ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ก็แล้วกันเนาะ วันนี้จะไม่ลงคางนะทุกคนเห็นไหม KooKKai แปะ แปะไว้เยอะมากเลยนะ เป็น เป็นสิวอักเสบเยอะมากเลยอ่ะ คือเหนื่อยกับการรักษาสิวมากเลยทุกคนแบบ ตอนนี้ก็ใช้เซตเบนเซก เบนแซกอยู่นะ เพิ่งใช้มาได้สี่วันแล้ว ก็ลองดูนะ ใช้ดีก็จะมาบอกต่อ ซื้อมาใช้ทั้งเซตเลย เบนแซกราคาดีนะ ไม่ได้ราคาแพงมากอะไรเงี้ย ก็จะมี เอ่อ มีตัวที่ เบนแซกตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทาฆ่าเชื้อสิวก่อนล้างหน้านะ แล้วก็มีตัว cleansing แล้วก็มีตัวแบบ เหมือนครีมทากลางวันอะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ผสมกันแดด เออ KooKKai ซื้อแบบนี้มาใช้เลยอะคือจบไม่ต้องมาทากันแดดอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใช้ดีจะซื้อมอยเจอไรเซอร์เข้ามาอีกตัวหนึ่ง อืม รอบนี้ทายาชาเยอะมากเลยอะ ดูดิ เสียดายเหลือเยอะเลย เนี่ยตรงแก้มอะ KooKKai มีปัญหาหนักมากเลยนะ ไม่มีแสง มืดไหมเห็นกันไหม กะว่าจะเอาแสงตรงหน้าต่างก็แบบโอ๊ย มันไม่มีขาตั้งกล้องอีก ชีวิต คือมีแหละแต่ว่าลืมไว้ที่ คือมีบ้านพักอีกที่หนึ่งใช่ไหมก็นั่นแหละลืมไว้ที่บ้านพักนู้นอะ ตอนนี้ก็คือใช้ระบบโทรศัพท์พิงอยู่นะ อ่าซับออก ดูดิแปะสิวไว้ เพราะว่าเดี๋ยวแบบเผลอไปจิ้มโดนเขาอะไรเงี้ยแปะไว้นะเราจะได้เห็นด้วย อ่ารอบนี้เราจะ ใช้เข็มปากกาก่อนนะคะเข็มปากกาเนี่ย KooKKai จะเน้นพวกเห็นไหมเป็นตัวนี้ก็จะเป็น boxcar นะมี ice pick นะ ice pick ก็คือแบบที่มันแบบแหลมลงไปว่าแต่ฝั่งนี้ไม่ค่อย ice pick เท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น boxcar เลยนะ เป็นพวกบล็อกเป็นกล่องๆอะเห็นไหมหน้ามันจะกว้างอะไรเงี้ยเนี่ย KooKKai ก็จะใช้ตัวเข็มปากกาเนี้ยนะเน้นไอตัวที่เป็นบล็อกบล็อกตัวที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เออแต่ฝั่งเนี้ยจะมี ice pick อยู่ ice pick ก็คือเป็น ข้างบนอะเป็นรูเล็กๆแต่จิกเข้าไปลึกมากนะโอเค เริ่มเข็มปากโอ้โหสี่เดือนกลับมากลัวอีกแล้วเนี่ย ถ้าลงถ้าลงติดต่อไม่เท่าไหร่นะหายไปนานๆอาการเดิมทุกที อ่ะเริ่มเลยทุกคน เอาอันไหนก็อันนี้ก่อนแล้วกันนะ มือมันต้องห้ามโดนโต๊ะไม่งั้นกล้องจะสั่น ตอนนี้ยาชากำลังดีต้องรีบ ทำหน้าตึงๆ แล้วเนี่ยมะรืนอ่ะ KooKKai ก็จะต้องไปโรงเรียนนะก็ต้องยอมนะเนี่ย มะรืนเนี้ยวันอังคารวันนี้ถ่ายวันอาทิตย์ใช่ไหม วันอังคารจริงๆวันนี้ต้องไปงานด้วยนะก็เลย เสียสละไม่ไปอยากลงเข็มอะเพราะว่าสิวมันเริ่มดีขึ้นก็เลยอยากลง ยาชามันดีหรือเข็มมันไม่คมวะเนี่ยคมละมั้งเลือดออกขนาดนี้ อยากจะบอกว่าเข็มนี้มัน สี่หรือห้าครั้งแล้วนะก็คือรอบหน้าจะไม่มีเข็มปากกาใช้แล้วนะทุกคน เพราะสั่งผิดสั่งเป็นเข็มปากกาไปได้เข็ม roller มา และ เราก็ฝากเขาหิ้วมาด้วยไง เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเข็ม roller เราไม่อยากใช้เข็ม roller ชอบเข็มปากกาเพราะว่าเรามีสิวปัญหาแบบจุดใหญ่ๆ เนี่ยทุกคนกลับมาวงการเราวงการเดิมเนาะ วงการเลือดกระฉูด ต้องรีบนะทุกคนเนี่ยอย่าเช้าแม่งหมดไวมากเลย ได้ยินกันเสียงตึกตึกตึกกันบ้างไหมเนี่ย เวลา KooKKai ทำอันนี้นะ แฟนเขาจะกลัวตลอดเลยนะ แฟนเขาจะแบบ ทุกคนได้ยินเสียงเครื่องกาแฟไหม แฟนจะกลัวมาก แฟนจะแบบเป็นคนแบบกลัวเลือดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ในการทำอันนี้นะ แต่ว่าเขาอะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ KooKKai นะ สมัยก่อนนะ KooKKai เป็นสิวเยอะ เป็นแบบ แต่คือฝรั่งอะเนาะเขาไม่ได้ซีเรียสอะจะเป็นสิวเป็นฝ้ากระเขาก็แบบว่าเออมันคือสิ่งธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีโอกาสคนที่จะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสจะไป ขวนขวายในการรักษาอะไรเงี้ย แต่เรามันผู้หญิงทุกคนดูเลือดสิ ดู สัตว์กระเซ็น นี่คือสาเหตุที่ KooKKai ใส่สีดำนะ โอ้ยเสื้อตัวที่แล้วใส่สีขาวเลือดกระเด็นแบบอะไรอย่างเงี้ย เออทุกคนทริคนะ ใส่เสื้อสีดำตอนลงเข็ม เนี่ยเริ่มเจ็บแล้ว เริ่มรู้สึกว่า ยาชาแบบไอ้นี่ละ ทุกคนดูเลือด ดูความกระเด็น ทุกคนเนี่ย ยาชานะหนึ่งชั่วโมงกำลังดีเลย หนึ่งชั่วโมงนะ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็นวดนวดนวด เดี๋ยวเราต้องรีบต่ออันนี้ เราอย่าให้ขาดตอน เวลาเรามีจำกัด เวลาของไอ้นี่ เวลาของ เอ่อ ยาชา แทงขึ้นทะแยงมั่ง ขอบคุณสำหรับแบบผู้ติดตามใหม่ด้วยนะ ที่เข้ามากดติดตามอะไรเงี้ย เพิ่มมาคนสองคนอะไรเงี้ย เรารู้เลยว่าคนที่ติดตามเราอ่ะ ก็น่าจะแบบเป็นกลุ่มคนที่แบบรักษาหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ทุกคนแบบเอออย่าท้อนะสู้ๆนะ KooKKai เนี่ยเป็นสิวมาตลอดทั้งชีวิตอะแม่ KooKKai อะเป็นคนที่แบบหืม เป็นคนที่หลุมสิวกว้างมาก เป็นผู้หญิงหลุมสิวที่แบบ แล้วเป็นสิวทุกรูขุมขนอะแม่นะ แกจะชอบใช้กิ๊บดำอะ บีบสิวอะกิ๊บดำอะลูดสิวอะแม่ของ KooKKai นะ คือแกเป็นสิวแบบ เออ แกสาวๆ แกบอกว่าตอนแกสาวๆอ่ะ แกชอบบีบสิว แกชอบไง แกยิ่งบีบบีบบีบมัน มันก็ยิ่งแบบ แกเป็นทั้งหน้านะ ไม่ใช่เป็นแค่นี้นะ KooKKai ก็เออ เราน่าจะแบบได้กรรมพันธุ์มาจากแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารูขุมขนเรากว้างมากอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วนะ ตรงนี้หน่อยเดียว แม่ KooKKai เขาชอบแบบไปนอนให้คนบีบสิวเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะบีบบีบแล้วเขาก็จะใช้อ่า กิ๊บกิ๊บดำลูดอะไรเงี้ย เออเขาก็มีความสุขของเขาอะเนาะ สมัยนั้นเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ามันทำไปทำไมอะไรเงี้ย แต่หน้า KooKKai อะได้แม่มาเต็มๆเลย โอเคทุกคนมันก็ประมาณนี้แหละพอเจ็บแล้วแหละเนี่ยตอนเนี้ย ใช้วิธีกดนะ ได้ยินเสียงเนื้อไหม ตอนนี้เนื้อเราก็จะขยายวูบ มันก็จะดูแบบสิวหลุมสิวกว้างมาก เนี่ยทุกคนตอนนี้หน้าเราก็จะเซนซิทีฟเลยนะ ก็ การลงเข็ม เอ่อ การห้ามออกแสงแดดอะไรเงี้ย แล้วก็ ทาครีมบำรุงนะช่วงเนี้ย อ่ะมาอีกข้างหนึ่งเนาะ จะได้จบๆ รอบนี้เราไม่ลงคาง มันก็ช่วยในการร่นระยะเวลาให้เรา ใส่หมวกเก็บผมอะไรเรียบร้อยนะทุกคนเนี่ย มันก็แบบ ลูก KooKKai ไปจะเป็นแบบลูกผมเยอะมาก เป็นคนที่ลูกผมเยอะ อ่ะนวด นวดเข้าไปแรงๆเลยนะ เออ รอบนี้ โปะยาชาหนาแหละ เลยแบบ โอเค มันไม่เจ็บ เดี๋ยว แต่บางทีก็เปลืองนะ เสียดาย แต่ว่าถ้าเกิดทาบางมากมันเจ็บนะทุกคน ก็ลงทุนหน่อยเนาะ เวลาซื้อมา ถ้าเขามีเซตในเซตอ่ะ KooKKai อ่ะจะเพิ่มยาชาตลอดเลยนะ สมมติว่าในเซตนึงอ่ะเขามียาชาให้หนึ่งกระปุก KooKKai จะขอเขาซื้อเพิ่มยาชาไปสองกระปุกนะ เพราะ KooKKai อ่ะใช้ยาชาเปลืองมาก เพราะว่าการที่เราอ่ะ ไม่เจ็บมันสามารถให้เราลงได้นานลงได้ลึก แต่ถ้าเราเจ็บอ่ะ เราก็จะแบบหยุดพออะไรเงี้ย บางทีมันมันยังแบบเข้าไปไม่ลึกเข้าไปแบบยังไม่เท่าไหร่เลยอ่ะอะไรเงี้ยเราก็หยุดชะงักอ่ะ มันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องปกตินะ คือความเจ็บอ่ะใครจะไปทรมานตัวเองถูกไหม แต่ถ้าเราอ่ะแบบ ยาชาเยอะหน่อยโปะๆหนาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซีนไว้อย่างเงี้ย มันก็จะแบบช่วยการทำงานที่แบบ เข้าไปในซึมไปในผิวอะไรเงี้ย ยาชามันไม่ระเหยออก มันก็จะทำให้เราลงได้นาน อ่ะ KooKKai จะนวดประมาณนี้แหละทุกคน จมูกก็อย่างที่รู้เนาะ KooKKai ทำเอ่อซิลิโคนมา จมูกมาก็จะ ใช้ระบบแปะแปะแปะ ซับความมันออก เนี่ยเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จ เอ๊ะอะไร ลงเข็มนี้เสร็จนะทุกคน ก็เดี๋ยวอัพโหลดคลิปวันนี้เลย ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากก็แบบ คลิปนี้ก็คือถ่ายยาวๆเลยนะทุกคน ก็วันนี้วันที่สาม September คืออะไรอะสิงหากันยา สามกันยานะทุกคน ก็ไม่ต้องถามนะว่ารอบที่เท่าไหร่ เพราะขาดหายไปแบบหลายรอบมาก อ่ะ มาดูผิวก่อนนะ ให้ดูเร็วๆนะ เดี๋ยวจะรีบลง เนี่ยทุกคน ice pick ice pick เมื่อก่อนตรงนี้คือ ice pick เมื่อก่อนตรงนี้ก็คือ ice pick เจาะไปแบบจืดเลยอะทีนี้ก็คือเป็นบล็อกแล้ว เนี่ยเราจะลงกระจุกนี่ก็ ice pick นะทุกคนเห็นกันใกล้ๆไปเลยนะ โอเค เราจะลงที่เข็มปากกา เสียใจนะที่แบบไม่มีเข็มปากกาแล้วจะทำยังไงดีอะชอบเข็มปากกา เนี่ย เข็มปากกามันจะลงแค่แบบจุดเนี่ย แล้วความถนัดความมันเป็นกลมๆอย่างเงี้ย มันมันลงได้ลึกกว่า หรือว่าเดี๋ยว KooKKai จะลองดูในเว็บของต่างประเทศมันมีไหม ถ้ามี KooKKai อาจจะสั่งของต่างประเทศ อันนี้คือฝากเพื่อนหิ้วมาจากเมืองไทยนะ เข็มเนี้ย เดี๋ยวจะลองดูในต่างประเทศ เฮ้ยทำไมรอบนี้ฉันเจ็บวะทำไมข้างนี้มันเจ็บกว่า ชอบความรู้สึกตอนแบบหลังลงเข็มหนึ่งอาทิตย์อะทุกคน ชอบใบหน้านั้นที่สุดเลยลาลาลาอาจจะต้องมีการปรับคลิปให้มันเร็วขึ้นนะ มันจะได้ไม่แบบนานรอบนี้ก็คือจะทิ้งเข็มปากกาแล้วนะ ไม่ได้แบบใช้ต่อแล้ว ทุกคนจะให้ดูอะไร <coughs> สาดกระเซ็นอะเออลืมลงจมูกเลยอะยาชาจะไปอยู่ละ โอ้ทุกคน สู้ชีวิตมากว่ะวันเนี้ย เก่งที่สุดเลย KooKKai ทำดีมากลูก ไปต่อไปต่อ ทุกคนมันต้องขอพักก่อนนะ มันแบบ เชื่อไหมทุกคนเวลามันลงเข็มอ่ะ มันจะเก่ง มันหมายถึงว่าแบบ เขาเรียกอะไร กั้นหายใจแล้วมันจะ เนี่ย มันจะลุ้น มันจะเก่ง มันก็ต้องพักดื่ม เครื่องดื่มนะ ทุกคนใครมีของหวาน น้ำหวานอะไรเงี้ยติดไว้นะ แล้วก็ จิบไปช่วยได้นะ รู้สึกว่าข้างเนี้ยเจ็บกว่าข้างนี้ งงว่ะ ทุกคน ดูสิ โอ้โห เจ็บแล้วตอนเนี้ย ทุกคนมันเหมือนแบบน้ำเหลืองออกอะ <laughs> ต้องใช้คำว่าน้ำเหลืองเหรอ เป็นน้ำแบบเลือดออก โอเค ทุกคนวันนี้ก็จะแบบประมาณนี้นะ เพราะว่ามัน บ่ไหวแล้ว ยอมแบบใจบางคนนะเขาแพ้ยาชา เขาลงแบบสดๆ โอ้โห ขอกราบงามๆ นี่นะคะ ผมผลประกอบการนะคะ ไอ้พวกน้ำเกลือแอลกอฮอล์ที่ต่างประเทศอะทุกคน แพงมาก ที่ไทยคือถูกมาก แล้วก็งงว่าแบบทำไมวะ ทำไมมันต้องแพงวะ มันเป็นยาสามัญประจำบ้าน คือเมืองไทยก็คือแบบถูกอะไรเงี้ย ทำไมที่นี่มันแบบ ประเทศที่พัฒนาแล้วคือแบบ น้ำเกลือแอลกอฮอล์คือแพงแพงเวอร์ แล้วก็พวกพลาสเตอร์ยา พวก อะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์อะที่เยอรมันอะแพงมากเลยนะ เชื่อไหมว่าพลาสเตอร์แผ่นละแบบ เกือบสี่สิบบาทอะ คนที่เนี่ยเขาก็จะซื้อแผ่นใหญ่มาแล้วเขาก็ เขาจะตัดใช้เท่าที่เขาจะใช้อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเช็ดนะทุกคน อย่าอย่างที่แบบเลือดมันอยู่ในร่องในรูอะไรเงี้ย พอมันแห้งมันตกสะเก็ดอะก็ไม่ต้องไปดึงมันอะไรมันนะ ให้มันหลุดตามธรรมชาตินะ อืม กล้องก็สดเกินนะ เอาทุกคนไม่ได้หยิบเซรั่มขึ้นมาว่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องปิดคลิปไปประมาณแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยว คลิปวันนี้จะลงเอ่อเรื่องการลงเข็มก่อนเนาะ เดี๋ยวจะอัดคลิปแบบว่าแต่ละวันมาให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปนี้แหละ ลงคลิปนี้แหละ เดี๋ยวเช็ดหน้าแค่นี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยว KooKKai จะไปลงเอ่อตัวมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างนี้ ก็อย่างวันนี้ก็จะ ไม่สระผม ไม่ทาครีมกันแดด นะ ทาแค่พวกมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้นอะถ้าหน้ามันแห้งก็คือทาเพิ่มระหว่างวันเลยนะ แล้วก็ไม่ล้างหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคน KooKKai จะไปล้างหน้าอ่าพรุ่งนี้นะ ไปล้างหน้าพรุ่งนี้อะไรเงี้ย อย่างวันนี้ก็คือ คอยเติมมอยเจอไรเซอร์ให้เขานะ เพราะหน้าเราจะแห้งมาก ก็ประมาณนี้ทุกคน ฝากไว้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว KooKKai ก็จะไปลงครีมบำรุงนะ เพราะว่า KooKKai ไม่ได้หยิบขึ้นมาด้วยนะ ครีมบำรุงก็ตัวเดิมๆแหละที่อยู่ในคลิป ที่อยู่ในคลิปที่เคยถ่ายมานั่นแหละ ครีมเอ่อพวกโลชั่นมอยเจอไรเซอร์ทั่วไปที่เพื่อนๆใช้แล้วไม่แพ้นะ ก็ใช้นั่นแหละ แต่อย่าให้หน้ามันแห้ง อย่าให้หน้ามันตึงมาก ให้เขาชุ่มชื้น ให้ให้ความชุ่มชื้นแก่เขาอะไรเงี้ยนะทุกคน ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาบน้ำแล้วก็ทาครีมบำรุง แล้วก็ทากันแดดด้วยนะทุกคน แต่วันนี้หนึ่งวันก็คือ ไม่ทาครีมกันแดด ทาแค่มอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้านะทุกคน ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยว KooKKai ก็ถ้าเห็นก็ตอบนะคะ เห็นมาแล้วก็ตอบเลยนะ ก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าที่ยังคงอยู่นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตหลังจากลงเข็มครั้งนี้ไปให้ดูอีกทีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนแบบสิวหาย ขอให้หน้ากลับมาเรียบเนียน กลับมาดีขึ้นนะทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้นะ อาจจะแบบ การลงเข็มทีมันก็ยุ่งยากนะทุกคนในเรื่องความสะอาดอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย อย่าง KooKKai ก็ต้องมาตั้งคลิปทำอะไรเงี้ยมันก็ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆแบบเห็นอะไรเงี้ย แต่ก็คือมันยุ่งยาก แต่ก็มันก็ดีกับตัวเรานะคะ มันมันดีกับเราอะไรเงี้ย มันมันอาจจะลำบากนิดนึงเนาะ แต่ก็มันก็ประหยัดงบได้นะทุกคน แล้วก็ ดีกับเราด้วยแล้วเราว่ามันดีนะ ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำมาในเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ย การใช้การเลือกผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวหลังลงเข็ม การทาครีมกันแดดการคือทำตามคำแนะนำของเอ่อเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันดีขึ้นนะในการทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไร คนต่างประเทศคือเขาก็ ล้างหน้าเสร็จเขาก็เอาลูกกลิ้งกลิ้งกลิ้งมากลิ้งนะทุกคนมันก็แบบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะไรเงี้ยเราก็มียาชาทาอะไรเงี้ยมันก็มีเลือดมีอะไรดูน่ากลัวแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เจ็บถ้ารู้สึกเจ็บก็คือหยุดทุกคนหยุดไปเลยอย่าไปฝืนนะเออเจ็บแล้วก็หยุดแล้วก็เท่าที่ไหวแรกๆอาจจะกลัวอาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ค่อยๆทำไปนะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะบ๊ายบาย